ซื้อครึ่งทิ้งครึ่งนะคะ กระเทียมที่คัดเน่านะคะ เกือบ2 ขีดเลยนะคะ198นะคะ นี่ยังคัดไม่หมดนะคะ อย่างนี้ซื้อได้ไหมคะร้านนี้ เสียความรู้สึกว่าจะซื้อเป็นขาประจำก็เลยโนขาประจำจ้า นี่นะคะ ได้265นี่ยังคัดไม่หมดนะคะ นี่นะคะจำขึ้นใจเลยค่ะร้านนี้ เชียงดาวนะคะ กระเทียมสุดยอดค่ะ ซื้อ ครึ่งกิโลเหลือเท่านี้ค่ะ สุดยอด ขายของแบบนี้ไม่ไหวนะคะ ควรจะออนไลน์คุณน่าจะหาได้ประจำนะคะ แต่คุณทำแบบนี้โนประจำเลยค่ะ พิจารณาด้วยนะคะ จะขายออนไลน์แล้วต้องให้สินค้าดีๆกับลูกค้านะคะ